สวัสดีค่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็จะพามาดูลีกโปรวอลเลย์บอลของอเมริกานะคะ ในแมตช์นี้ก็จะเป็นทีมอันดับ สอง อย่าง Orlando Valkyrie ของพรพรรณ เกิดปราชญ์พบกับทีม Omaha Supernova ซึ่งเป็นทีมอันดับหนึ่งของตารางนะคะ นี่ก็เป็นศึกครั้งใหญ่เลยนะ ใครชนะก็คือยึดอันดับหนึ่งของตารางไปเลย แล้ววันนี้ก็เป็นเกมที่สูสีมาก ทีมพรพรรณก็เล่นได้ดีซะด้วยนะ ผู้บรรยายเขาจะพูดถึงว่ายังไงกันบ้าง เราลองไปฟังกันดีกว่าค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปฟังต้องขอฝากเหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิดนึงนะคะ อ่ะ กดแล้วเราก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดเกมมาทั้งสองทีมก็เล่นได้สูสีนะ อย่างจังหวะนี้เป็นลูกแรลลี่กันที่เขาตบมาไม่ตาย แล้วก็อาเบอร์คอมบี้ตบกลับไปเขารับได้อีก เปลี่ยนเป็นเซตให้แคสบราวน์บอลเร็วบ้างก็ยังรับได้อีกนะ แล้วก็เป็นด้านนี้ชวานนะคะ ที่ตีไปแล้วก็ได้คะแนน คือกว่าจะได้คะแนนแต่ละแต้มนี่ก็สู้กันน่าดูเลยนะ ก็ทีมอันดับต้นๆของตารางเนาะ และในลูกถัดมาก็เป็นจังหวะที่พรพรรณได้เซตบอลเร็วไปแล้วก็แคสบราวน์ตบเป็นคะแนน ผู้บรรยายเขาก็พูดถึงจังหวะนี้นะว่าแคสบราวน์เล่นได้เข้าขากับชมพู่สุดๆนะ และนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะที่ทีมงานออร์แลนโดพูดถึงตลอดเลยว่าการเซตของพวกเขาอะยกระดับมากในซีซั่นนี้ก็คือยกระดับทีมขึ้นมาเลยจากการมีชมพู่นะ และเธอก็เป็นคนที่มีจังหวะแล้วก็ speed บอลเข้ากับตัวตบของทีมได้ดีสุดๆเลย ซึ่งทีมโอมาฮาวันนี้ก็มาดีนะ ก็มีการตอบโต้ได้ดีทั้งหัวเสาก็ทำคะแนนได้นะ แต่ว่าทีมออร์แลนโดของพรพรรณเองก็มีการเสิร์ฟที่กดดันน่าดูเลยอย่างลูกนี้ก็ทำแต้มได้ และในจังหวะถัดมาพรพรรณก็เซตบอลสูตรหลอกไปให้อนายตีลงไปแบบสวยๆโล่งๆเลย ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่า ฉันคิดว่าลูกเนี้ยชมพู่เซตบอลได้อย่าง perfect แบบสมบูรณ์แบบมาก เพราะว่าเธอเห็นนะว่ามีเคล่าแคฟฟี่ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรงกลางแล้วก็ตามเธอไม่ทันว่าอย่างนั้นนะเธอก็เลยเซตบอลพุ่งอย่างรวดเร็วนะ ไปให้อดอร่านายเนี่ยตีไปดวลกับนาตาลีวาเลนติน ซึ่งเป็นตัวเซตฝั่งตรงข้ามนะ ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าได้ตีดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับวาเลนตินแบบนี้ก็เรียกว่าหวานเจี๊ยบดิ เพราะว่าโอกาสตีสิบครั้งอ่ะจะต้องได้คะแนนสักเก้าครั้งไปเลยแล้วกัน ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าวาเลนตินเนี่ยเป็นตัวเซตนะแล้วความสูงก็ไม่มากนะพรพรรณก็เลยเซตจี้ไปที่จุดอ่อนตรงนั้นเลย และในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกแรลลี่คลุกคลิกนะที่โอมาฮาตีมา แต่ว่าลูกเนี่ยพรพรรณก็ช่วยเกมรับยกบอลขึ้นมาได้นะ แต่ว่าสุดท้ายโอมาฮาก็ทำแต้มได้นะคะ จากการโจมตีแถวหลัง ซึ่งจังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า play เนี้ยโอมาฮาเล่นได้อย่างอดทนสุดๆเลย เป็นการโต้กันไปกันมาที่ไม่มีใครยอมกันเลย และลูกนี้ชมพู่ก็มีเกมรับที่สุดยอดมาก พุ่งมาจากแดนหลังแล้วก็เก็บบอลขึ้นมาได้ แต่ว่าก็เพราะว่าโอมาฮ่าเนี่ยยังเล่นตามเกมของพวกเขาได้ต่อนะทำให้ทำคะแนนได้ไปในที่สุดนะคะ ในแต้มนี้ ซึ่งในเซตนี้แต้มก็ขี่กันมาสูสีสุดๆ จนถึงปลายเซตเลยนะ ในคะแนนที่ ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบเอ็ด ออร์แลนโดนำอยู่หนึ่งคะแนน และในจังหวะนี้ก็เป็นนาตาลีเสิร์ฟนะคะ แต่ว่าก็หลุดออกไปทำให้คะแนนมาเสมอกันที่ ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบสอง และในจังหวะถัดมา ลูกนี้ก็เป็นลูกที่พรพรรณเซตไปชวานหยอดไม่ได้ ย้อนกลับมาให้อเบอร์คอมบี้ตีไปเอ้าไม่ตายอีก โอมาฮ่าหยอดบ้างไม่ได้ แล้วก็เป็นทางโอมาฮ่าที่ตบเต็มแรงเลยแล้วก็ได้คะแนนไปทำให้คะแนนตอนนี้โอมาฮ่าขึ้นนำเป็น set point ไปก่อนนะคะ ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสาม และในจังหวะถัดมาอเบอร์คอมบี้แก้ตัวได้นะตีเสมอเป็น ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสี่ และก็เป็นจังหวะนี้ที่เปลี่ยนเกมนะคะ ที่ทีมออร์แลนโดบล็อกไว้ได้ทำให้ขึ้น set point ก่อน และก็กลายเป็นเสิร์ฟ ace จากชวานนะคะของออร์แลนโดที่ทำคะแนนปิดเซตแรกไปนะทำให้ชนะไปอย่างเฉียดฉิวด้วยคะแนน ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ คะแนน และในเซตที่ สอง เปิดมานะคะ คนนี้ยังไม่ได้เห็นเท่าไหร่ก็คือนาตาลีฟอสเตอร์เปิดเสิร์ฟมาก็ ace มาเลยนี่ ก็ยี่ห้อเขาล่ะนะ และในจังหวะถัดมา ทีมออร์แลนโดก็จับบล็อกได้อีกนะคะ เปิดเซตสองมานี่ก็สวยๆเลยขึ้นนำไปถึง สามต่อศูนย์ คะแนนเลย และในจังหวะนี้ก็เป็นลูกบอลเร็ว แล้วก็แคสบราวน์ที่ตบลงไปเป็นคะแนนอีก ผู้บรรยายก็พูดว่า โอ้แคสบราวน์ตบตุ้มลงไปเลย เป็นการเซตที่เร็วแล้วก็เร็ว คือเขาพูดว่าทั้ง fast ทั้ง quick นะ คือจะเร็วไปไหนนะ จากชมพู่พรพรรณของเรานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าลูกตบอันนี้มันดูเหมือนจะออกเลยนะ แต่ว่าแคสบราวน์ก็ตีลงไปได้ ซึ่งเธอกระโดดตั้งแต่บอลยังไม่มาถึงเลยนะ ก็คือรู้นะว่าพรพรรณเซตเร็วมากกระโดดลอยรอไปเลยนะคะ และผู้บรรยายคนหนึ่งเขาก็ถามว่าชมพู่เนี่ยเป็นเซตเตอร์ที่ยอดเยี่ยมขนาดไหนหรอ ผู้บรรยายคนก็ตอบว่าก็ดูจังหวะนี้ก็รู้เลยอะ่ะ คือเธอเล่นได้เข้าขากับตัวตบมากจริงๆ และเธอก็พูดต่อว่าปีที่แล้วเธอก็เล่นกับบริตานีอเบอร์คอมบี้ในลีกเกาหลีใต้นะ แล้วปีนี้ทั้งคู่ก็ย้ายมาออร์แลนโดด้วยกัน แบบนี้ก็เลยบอกเลยว่าเป็นการเล่นที่ต้องเข้าขากันสุดยอดแน่นอน เพราะทั้งคู่มีประสบการณ์ร่วมกันมาแล้ว และเนี่ยก็ทำให้ทีมออร์แลนโดแบบยิ่งเล่นได้ดีกันขึ้นไปอีกเนาะ และในจังหวะถัดมาก็เป็นคราวของอัปเบอร์คอมบี้บ้างนะ อย่างลูกนี้เธอก็หยอดแล้วก็ลงตรงหลุมพอดีเลย และในลูกถัดมาก็อัปเบอร์คอมบี้ตีไปทางท้ายคอร์ตแล้วก็ เป็นคะแนนอย่างสวยงามเลย และในจังหวะถัดมานะคะ ก็เป็นลูกเสิร์ฟ ace บ้าง คราวนี้จากอนายนะคะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าวันนี้ทีมออร์แลนโดทั้งทีมอะเล่นได้ดีมากเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องการเสิร์ฟ พวกเขาสามารถกดดันทีมโอมาฮาได้อย่างดีเลย โดยเฉพาะการรับบอลแรกเนี่ยทำให้พวกเขาต้องเร่งจังหวะกันมากขึ้น คือไม่ได้อยากใช้คำว่าพวกเขา panic หรือแบบตื่นตระหนกในการรับบอลแรกนะ แต่ก็บอกเลยว่ามันกระทบกับเกมรับของพวกเขาอย่างมากมายเลย แล้วก็เอาอีกนะ จังหวะถัดมานาตาลีฟอสเตอร์เสิร์ฟ ace ได้อีกนะคะ ถึงแม้ว่าเกมนี้นางจะโดนโห่ทั้งเกมเลย เพราะว่าคู่แข่งก็รู้ว่าเป็นตัวอันตรายนะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดถึงจังหวะนี้นะว่านาตาลีเนี่ยโชว์ความหลากหลายในการเสิร์ฟสุดๆเลยนะ คือแม้แต่ลูกเสิร์ฟก็แบบหลากหลายนะ คือเธอมีเสิร์ฟแบบลงแบบไล่เส้นไปหลายลูกแล้วนะ แต่รอบนี้เธอเสิร์ฟแบบ cross court ด้วยนะทำให้ตัวรับของโอมาฮาเนี่ยสับสนเพราะตอนแรกเธอกระเถิบไปชิดซ้าย เพื่อที่จะรับลูกไล่เส้นนะ แต่ว่าอันนี้เธอเสิร์ฟฉีกขวางสนามเลย ซึ่งนาตาลีฟอสเตอร์ก็เรียกว่าเป็นอาวุธเด็ดของทีมเลยจริงๆนะ และตอนนี้เธอก็เสิร์ฟ ace ไปแล้วทั้งฤดูกาลเนี่ย ยี่สิบแปด ครั้งแล้ว คือขาดแค่อีก สี่ ลูกจะเท่ากับเดลาครูสนะคะ ซึ่งอยู่ทีมโอมาฮาเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเสิร์ฟ ace ได้ สามสิบสอง ลูกตลอดซีซั่นนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าปีนี้เรายังมาไม่ถึงครึ่งทางด้วยซ้ำอืมเรียกว่านาตาลีฟอสเตอร์เป็น rookie ในการเสิร์ฟที่น่าจับตาเลยจริงๆ และในจังหวะถัดมาก็ได้เล่นบอลเร็วอีกครั้งนะ คราวนี้แคสบราวน์ตบเป็นคะแนนไปอีกนะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า วันนี้ทีมออร์แลนโดใช้บอลเร็วบ่อยมาก ทำให้แนวรับของโอมาฮาเสียจังหวะไปเลยนะ และนี่แหละมันเริ่มจากการเสิร์ฟนะ เพราะมันสำคัญสุดๆเลย คือถ้าโอมาฮาสามารถกดดันออร์แลนโดได้ด้วยการเสิร์ฟหนักๆบ้างนะ มันจะทำให้พวกเขาอะเสียทรงได้แล้วก็ตัดการใช้บอลเร็วของออร์แลนโดไปได้เยอะเลย และในเซตสองก็เรียกว่าออร์แลนโดคือทิ้งนำไปค่อนข้างห่างเลย นอกจากบอลเร็วก็มีคนนี้นะ อ่าอับเบอร์คอมบี้นั่นเอง แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีอีกด้านหนึ่งหัวเสาซ้ายขวาทำคะแนนหมดเลย ทำให้ในเซตนี้นะคะ ออร์แลนโดก็ปิดเซตไปได้สบายๆด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คะแนนนะคะ และก็ในเซตที่สามเริ่มมาเนี่ยก็กลับมาสูสีกันอีกแล้ว แต่ว่าก็บอลเร็วนะที่ทำคะแนนได้อีกครั้งนะคะ วันนี้จะเห็นบอลเร็วเยอะหน่อยนะ คิดว่าน่าจะเป็นแผนของโค้ชเขาเนี่ยแหละที่เน้นที่จุดนี้นะคะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าจังหวะเนี้ยถ้ามองกันให้ดีจะเห็นว่าชมพู่เนี่ยแอบมองผ่านตาข่ายไปก่อนนะ แล้วก็จ่ายบอลไหลหลังไปให้แคสบราวน์นี่แหละคือสิ่งที่ผู้เล่นระดับเก่าเขาทำกันนะเออซึ่งเขาก็บอกว่าเธอใช้สายตาอ่านเกมก่อนที่จะเซตนะ และเนี่ยก็คือทักษะหนึ่งของเซตเตอร์ ที่ต้องผ่านการฝึกฝนในระดับนานาชาติมาประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ในระดับมหาลัยอ่ะโค้ชก็เริ่มสอนเทคนิคนี้กันแล้วนะคะ ก็คือทีมมหาลัยของอเมริกาจะต้องมาเรียนรู้กันนิดหนึ่งนะ และเขาก็เสริมว่าถ้าในระดับนานาชาติเนี่ยเซตเตอร์ทุกคนควรจะต้องมี skill นี้นะคะในเซตนี้จริงๆคะแนนก็เรียกว่าค่อนข้างสูสีนะ แต่ว่าในทีมของออร์แลนโดก็มีคนนี้นะอาเบอร์คอมบี้ที่สามารถทำแต้มได้ทุกรูปแบบเลยนี่ แต่โอมาฮาเซตนี้ก็เรียกว่าสู้ตายนะ เป็นทีมอันดับหนึ่งจะยอมง่ายๆได้ไง จังหวะนี้ก็มีการป้ายตบได้คะแนนไป แล้วก็วาเลนตินนะคะที่เซตจังหวะบอลสอง ซึ่งในเซตนี้โอมาฮาขึ้นนำนะคะไปถึง ยี่สิบสองต่อสิบแปด นะคะ ตามอยู่ สี่ แต้มเลยทีมออร์แลนโดเรา แต่ว่าคนนี้ยังอยู่นะอาเบอร์คอมบี้ก็ค่อยๆตีตื้นกลับมานะอย่างจังหวะนี้ก็ตีไล่เส้นอย่างสวยงามเลย และในลูกถัดมาก็บอลเร็วบ้างนะคะทำให้ออร์แลนโดไล่ตามขึ้นมาเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสาม คะแนนอืมซึ่งจังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเอมิลี่ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็พยายามจะจับแคสบราวน์ให้ได้นะ แต่ก็ยังหาคำตอบในการหยุดเธอไม่ได้เลย ชมพู่ทำได้ดีมากนะในจังหวะนี้เธอส่งบอลขึ้นไปให้แคสบราวน์แล้วดูแคสบราวน์ดิกระโดดขึ้นได้สูงสุดๆเลย แล้วก็ตวัดบอลลงอย่างเฉียบขาด ข้ามบล็อกไปอย่างเนียนกริบเลย แต่จังหวะนี้ก็ต้องเรียกว่ามันเป็นการดวลบล็อกเดี่ยวด้วยนะ ก็ทำให้แคสบราวน์ตบได้อย่างง่ายๆนะคะ และจากที่ตามอยู่ออร์แลนโดก็ตามมาทัน แล้วก็ได้ deuce กันอีกครั้งนะในเซตนี้ แล้วก็เป็นลูกที่พรพรรณได้เสิร์ฟด้วย และจังหวะนี้เสิร์ฟไปเขารับล้น แล้วก็ทำให้ได้คะแนนจากลูกเสิร์ฟของพรพรรณในจังหวะนี้นะคะ และก็ในลูกนี้ก็เป็นลูกที่คลุกคลีกันไปมาตบไม่ตาย แต่ว่าทางโอมาฮาก็รับบอลพลาด แล้วก็เป็นทางออร์แลนโดที่กดบอลลงไป ซึ่งทำให้ออร์แลนโดชนะไปในเซตนี้อีกครั้งนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะชนะสวยๆเนี่ยทางโอมาฮาเขาก็ challenge นิดนึงว่าจังหวะกดบอลเมื่อกี้มันโดนเน็ตหรือเปล่านะคะ ซึ่งกล้องก็จับไปทางโค้ชของทีมออร์แลนโดนะคะ เอมี่พอลลี่ ผู้บรรยายเขาก็พูดถึงเหมือนกันนะคะ เขาพูดบอกว่าคือเอมี่พอลลี่ยิ้มนะในจังหวะนี้ก็คือมั่นใจแล้วว่าเป็นชัยชนะของเขา คือ challenge เนี่ยมันก็แค่ tactic ดึงเกมนิดนึงแหละ ซึ่งเอมี่พอลลี่ขอบอกเลยนะว่าเป็นโค้ชที่เพิ่งขึ้นมาคุมทีมเป็นปีที่สองแค่นั้นเองนะ อดีตเป็นโค้ชมือขวาจากทีม ยู เอส ซี นะคะ เธอจะต้องภูมิใจแน่ว่าพวกเขาโค่นโอมาฮาจ่าฝูงของลีกได้เป็นครั้งที่สองในเดือนนี้ด้วยนะ เป็นชัยชนะสามเซตรวดทั้งสองนัดเลยนี่ แล้วก็ที่เขาพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือทีมออร์แลนโดเนี่ยชนะติดต่อกัน หก นัดแล้วนะ ยังไม่มีใครหยุดได้ และนัดนี้ก็เป็นนัดที่เจ็ดติดต่อกันแล้ว ก็เรียกว่าทีมออร์แลนโด กำลังขึ้นหม้อเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่แมตช์แรกที่แอดแปลไปว่า เฮ้ย เอมี่พอลลี่บอกว่าพรพรรณจูนติดกับทีมแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่มีใครหยุดได้เลย อืม แล้วก็ทำให้ขึ้นเป็นจ่าฝูงด้วย แต่ว่าลีกอเมริกาก็ยังเล่นกันอีกยาวไกลนะคะ อันนี้เพิ่งได้ครึ่งทางเท่านั้นเอง ก็ยังมีให้เชียร์กันต่ออีกยาวๆ ยังไงก็ดูแล้วเป็นยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนิดหนึ่งนะคะ ถ้าผิดพลาดอะไรทาง Sport Thailand ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ